สวัสดีครับ กับเช้าวันจันทร์ เวลาตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมง วันที่ยี่สิบสองเดือนสามนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ ชัยภูมิที่เดิมอีกแล้ว วันนี้สูบน้ำเข้า ร่องสวนนะฮะขุดร่องสวนไว้ สิบเอ็ดโมงนะฮะ เสียงน้ำบาดาล อันนี้น้ำบาดาลต่อมา น่าจะยี่สิบกว่าท่อนนะครับ วันนี้ไม่มีแดดเลยครับสังเกตท้องฟ้า มืดครึ้มนะฮะท้องฟ้าไม่มีแดดเลยนะฮะ ฝนจะตก แต่ครึ้มมาแต่เช้าแล้ว น้ำยังไหลอยู่นะครับ โซลาร์เซลล์ ที่ใช้คุ้มที่สุด ฟ้าครึ้มๆแต่น้ำไหลนะฮะ ปริมาณน้ำก็ อย่างที่เห็นนะฮะ ไม่เต็มท่อ แต่ก็ไหลยังไหลนะ ไหลให้อยู่นะฮะ ขุดบ่อร่องสวนไว้สองสองร่อง เพื่อรอลงมะพร้าวกับลง ผลไม้นะครับ อันนี้ เมื่อวาน สูบใส่ไปแล้ว วันนี้เห็นกรมอุตุบอกว่า ฝนจะตกลมแรงพายุเป็น พายุโซนร้อนเขาเรียกนะฮะ เมื่อวาน ฝนก็ตกทั้งวันวันนี้ก็ลมแรงครึ้มมาแล้ว แต่การสูบน้ำเรายังสูบต่อ เดี๋ยวไปดู ระบบสูบน้ำชุดนี้เป็นชุด แผงโซลาร์เซลล์สิบสองแผ่นเป็นแผง เอ่ออะมอร์ฟัสนะครับ เดี๋ยวไล่จำนวนท่อนไป หนึ่งท่อนสองท่อน สามท่อนนี้นะฮะเดี๋ยวผมไล่ไปเรื่อยๆว่าทั้งหมดกี่ท่อนท่อสองนิ้วนะครับ ห้าท่อน หกท่อนนะครับเดี๋ยว ผมไล่ไปดู เจ็ดท่อนแปดท่อนเก้าท่อนโน้นนะฮะโอเคมามาสายตาไปก่อน นี่แผงโซล่าที่เถียงนาอีกชุดหนึ่ง เป็นอมอร์ฟัสรุ่นทักษิณแจกนะฮะ ของทักษิณแจก จะสังเกตว่า สามแผ่นนะครับ สามแผ่น เป็นแผงอมอร์ฟัส ขนาดสี่สิบโวลต์นะฮะ ลมมาแรงมากเลย ลมแรงมากครับฝนจะตก ฝนจะตกนะต้องขออภัยกล้องไม่ค่อยชัด เก้าท่อนแล้วนะฮะ สิบสิบเอ็ด สองสิบสามสิบสี่อ่ะโอเค สี่สิบห้า สิบหก สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบท่อนพอดีเลยครับ อันนี้จากปีที่แล้ว ไม่มีน้ำสักหยดนะฮะอันนี้เอาบาดาลลงไปแล้ว เนี่ยครับ แผง แผงอะมอร์ฟัส ตอนนี้ไม่มีแดดนะครับ เสียงน้ำไหล เสียงน้ำไหล ส่งไปประมาณยี่สิบท่อน ท่อนหนึ่งก็สี่เมตร สิบเมตรก็สี่ สิบท่อนก็สี่สิบเมตรยี่สิบท่อนก็แปดสิบเมตรส่งไปทั้งหมดแปดสิบเมตรนะครับแนวราบ แนวราบนะครับ นี่แผง อะมอร์ฟัสนะครับ กับ submerse submerse หนึ่งจุดห้า แรงหรือแรงครึ่งแหละครับ แรงครึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะฮะ submerse บาดาล ตอนนี้ก็ เดี๋ยวขอเอากุญแจแผงกันครับโอเคกุญแจแผงนะฮะก็ไขดู control ให้ โอเค นะครับ นี่แอม กล้องซูมมา แอมนะครับ ตัวนี้แอม สังเกตว่าไม่มีแดดเลยฮะ หนึ่งจุดหก แอมป์แต่น้ำยังไหลนะฮะ เดี๋ยวดูโวลต์กัน ดูวัตต์กัน สองร้อยยี่สิบเก้า วัตต์นะครับ น้ำก็ยัง ทำงานไหลอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด โวลต์นะครับ สองพันหนึ่งร้อย ยี่สิบห้า รอบ ดูดูสเปคนะฮะโอเคนี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ปริมาณน้ำก็คือ เก้า คิวต่อชั่วโมงของรุ่นนี้ แต่ถ้าใช้แผงโพลีเขาให้ต่ออย่างนี้นะฮะ สามร้อย วัตต์โพลีสามร้อย วัตต์ ต่ออนุกรมกันสี่แผ่นแต่ผมเล่นแผงอะมอร์ฟัสฮะ สิบสองแผ่น อย่างนี้เลยครับเป็นตับเลย นะฮะ ก็ ที่เล่นแผงโพลีก็เพราะอย่างนี้แหละครับ อยากได้น้ำ แผงมือสอง แต่น้ำดีกว่า มันเลยเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าโพลีณเวลานี้ ผมว่าไม่ไหลฮะ ขนาดอะมอร์ฟัสผมสิบสองแผ่น ผมยังได้แค่ หนึ่งจุดหก เอม เอง แต่ถ้าแดดดีๆผมได้ทะลุถึงสิบแอมป์ฮะ นี่ หนึ่งจุดหก แอมป์ ถ้าเวลาณเวลานี้ผมว่าโพลี น้ำไม่ไหล แต่อะมอร์ฟัส ได้น้ำฮะ นี่ครับสิบสองแผ่นทั้งหมด เท่าที่เห็น ก็ เดี๋ยวไปดูน้ำอีกที วิดีโอถ่าย หน้าที่จริงไม่ได้ตัดต่อเลยนะฮะ ตามท่อไปเลยฮะ ก็ เตรียมปลูกนู่นปลูกนี่ไปบ้างแล้วชุดนู้นเป็นชุดน้ำหยดนะฮะที่ถ่ายไว้ ตั้งนานแล้ว เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่ง น้ำหยดโซลาร์เซลล์ทำแบบง่ายๆ นะครับดูท้องฟ้าคลื่นครึ้ม ยังครึ้มๆอยู่นะบนเขาตกแล้วโน่นฝนตกแล้วบนเขา เดี๋ยวมาดูปริมาณน้ำกัน มันมีแดด ฝนจะตก แผงมือสองอะมอฟัสก็ยังให้น้ำนะฮะ มีหยดด้วย นี่ครับยี่สิบท่อน ปริมาณน้ำก็อย่างที่เห็นนะครับ นี่เพิ่งเปิดมาได้ชั่วโมงหนึ่ง ได้น้ำเยอะแล้ว แต่ก็ คุ้มค่าครับกับแผงมือสองรุ่นนี้ อยู่ที่ สองหมื่นกว่าบาท ทั้งปั๊มทั้งแผงทั้งโครงสร้าง ก็โดยรวมจะทำร่องสวน ก็ถูกใจครับ ก็เลยถ่ายมาให้ชมขอบคุณครับ